นั่งลงน่ะก้มกราบก้มหัว
แม่นให้ก้มหัวลง
มีแพ้นะบ่
เออ
ขอโทษขออภัยเด้ออันที่ทำผิดเหตุประการใดก็ขอโทษขออภัย
มีมี
อืม
ขอให้ ให้แจกให้ดีให้ดีนำกันบัดนี้บ่ให้ให้เครียดกันเด้อบัดนี้
อ่า
เออแม่นความ
เด้อ
พะยะพะเยาเฮาก็ให้ดีให้เศร้าซะ
อืมโดย
แย่
ว่าสิ
เฮาขอเฮาขอขมา
พะเยาเฮาให้ดีให้เศร้า
เออ
เจ้าที่ว่าเฮาได้เครียดได้ให้เจ้าได้ตบได้ตีเจ้า
อืมเฮ็ดให้เจ้าน้ำตาตก
ขอโทษขออภัย
บ่ให้มีบาปมีกรรม
ขอให้มีบาปมีกรรมเด้อบัดนี้เด้อคิดว่า
อืม
อืมอ่าแม่ก็อวยพรให้ลูกแล้วก็บ่ถือโคตรกดเครื่องเนาะ
ดีมีแฮง
กินยาก็ให้ดีให้เซาให้ถูก
เออหับเอาหับเอา
โดย
ได้บาดนี้เนาะ
ให้แม่
บาปมีกรรมแล้วที่ว่าลูกเฮ็ดกับแม่
ให้ลูกมีบาปมีกรรมแบบเอ่อที่ว่าลูกเฮ็ดไปก็
ว่าได้ไหม
ก็เว้าเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ที่ลูกอ่าเฮ็ดไปก็
เจ้าก็เว้าไปโดนแล้วเป็นไปเว้าไป
บ่ฮู้โตเนาะ อืมโดยโดย
แนวใดเจ้าจะให้
มันคือเป็นของก็ไปแต่ว่าหมู
ดี
บ่มีหมู
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญหลายคือเก่าคือเดิม เยี่ยมมายามทางน้องเต้าเพิ่นเนาะพี่น้องว่าหมอที่เพิ่นนัดมาแล้วหรือว่าจั่งใดเนาะก็ไปฟังจากปากเพิ่นเลยเนาะ
น้องมะนาวเนาะ
สบายดีน้องมักนาว
กับสาวไร่สาวทอง
โดยจะเอาสำบายดี
อ้าเพิ่นได้กินน้ำอ้อยบ่ นี่สิวิ
แม่น้ำอ้อยน้ำตาล
น้ำตาลเนาะ
ก้อนนี่ห่วยโอ้ยไปหาหมอโดดมื้อนี้
ทงเท่าไรสาวอะไร
โอ้บางคนก็กินกับข้าวแล้วได้สาวไร่นะ
ฮะ
สิบพัน
หกสิบพันมีอยู่สิบสองก้อน
อืม
อืม
ไปกินไหว้ข้าวไหว้ใบข้าวกิน
ไปค่ะเก็บไว้เด้ออีหล่าเด้อ เราจะไปกินเบิดได้
อย่ากัดกินแบบนั้นไหมพัดโทษ
หวานเลย
<laughs>
เอาไว้ก่อนจะเอาไว้ก่อนน้ำตาลนะ กินเบิดก่อนตัวน้ำมาเอาไว้ก่อนตัวนี้เอ้ย เดี๋ยวเพิ่นกินก่อนไว้ให้ให้ไอ้เตยเพิ่นเอาไว้เตอเตอ
เล่นแม่ เล่นแม่ในหมู่เถาะ
อืม เป็นความลาวเนาะมุดเขา
อ่าไว้ให้มันก่อนนี่น้ำตาลนี่
เอาน้ำตาลไว้แน่เตอเดี๋ยวเพิ่นสิกินเบิดหามันมันหวาน
อืมเดี๋ยวเพิ่นกินเบิดเดี๋ยวเพิ่นสิมันหวานแฮงโพด
เล่นไม่ได้
อืม
ยังจางหูยอดไหมเด้อ
ตาลนี่แหละ
ให้กูแล้วกับผมเมีย
ซื้อมาอยู่เลยซื้อแต่แตงโมได้บ่ได้ซื้ออันกับข้าวมาจ้ะ
เอาคิดว่ามามื้อนี้คิดว่าทางแม่หมอเพิ่นสิมาทำพิธีก็เลยแบบว่าย้านว่ากินข้าวกินน้ำเพราะว่า
อืม อืม
อืม
ย้านว่าแขกคนหลายมาส่องเบิ่งก่อน
อืม
มาแล้วบ่ซะ
มีใช่ไหมแม่คน เอาเบอร์ก่อนเอาเบอร์โทรมาแล้ว
ลางเทื่อเพิ่นบ่โทรซะบ่รอเก้อบ่
อืม
บ่รอยาเลย
เอ้า
สามารถ
เนาะคือสร้างว่าแท้เราอยากให้เพิ่นมาบัดเอาเบอร์เพิ่นนี่
เพิ่นเอาเงินได้เพิ่นเอาเงินหลายสามพันบาทบ่
เอาใส่ว่าบ่เอาซั่น
สรุปแล้วเอาเงิน
อืม
ใช่ว่าบ่เอาเงินซะ
อืมตัดแต่เพิ่นเอาเอาอยู่
เอาคือว่าได้ยินแม่เจ้าเว้าว่า
อืม
อันแล้วดีเซาแล้วแล้วแต่สิให้ให้ข้าวสารเพิ่นลำถ้วยว่าซั่น
อืมแล้วบอกคือชื่อ
อืมเพิ่นเว้าเพิ่นบอกมาเลยว่าสิเอาค่ายสามพันบาท
จะเอาเงิน
อืม
เนาะทางแม่น้องมะนาวก็บ่มีเงินก็ ยาว่านี่เนาะ
อืมอย่าได้คิดว่า
อืม
สิแล้วแต่สิให้เนาะ
เนาะแม่แม่น้องมะนาว
อืม
อืมเพิ่นคิดว่าเห็นว่าบ่มีเงินมีคำแล้วต่างซอยว่าซั่น
เว้ามื้อวานนี้เด้
อืม
อืม
บัดนี้ว่าสามพันเนาะโอ้มันก็ล้านปลาย
อืม
ใช่ค่ะก็
อืม
ก็ทางน้องเพิ่นก็บ่มี
ล้านห้าล้านโอ๊ยเกือบล้านเกือบสองล้านพู้นแหละ
เงินเลยเนาะ
กล้องบ่ดี
สามพันก็เท่าไหร่ล้านล้าน
ล้าน
ล้าน
ห้าล้านหก
ปลาย
ห้าล้านหกพู้นแหล้วเนาะ
พู้นแหล้วเนาะ
ล้านปลาย
โอ้ย แพงเติบ
เกือบล้านเก้าเกือบล้านแปดล้านเก้า
ตอนที่นี่เห็นมาตอนที่นี่
เห็น เห็นฮอดหลังกะสี
โดยเนาะ
อืม
ก็คือสรุปแล้วนี่ก็ถือว่ารอแต่เพิ่นมื้อเพิ่นโทรมาเนาะจังเพิ่นสิเฮ็ดให้บ่หรือว่าแนวใดก็ถ้าเพิ่นโทรมาอย่างเดียว ก็คือทางชุมเจ้าสิติดต่อไปหาเพิ่นนี่ติดต่อบ่ได้ แม่นบ่เพราะว่าบ่มีเบอร์เพิ่นบ่
มีเบอร์คนเอาเบอร์ให้ก่อน
อืมเพิ่นเอาเบอร์น้องอ้อนเนาะอืม
เพิ่นไว้เนาะ
แต่ว่าเรื่องเงินสามพันบาททางแม่ก็เฮ็ดบ่ หรือว่าบ่เฮ็ดพอรู้แบบนี้แล้ว
เอาคนอื่นได้สามห้าพันบาท
แต่ว่าเจ้าเนี่ยฟรีแล้วว่า
แล้วจากเรา
ข้อยได้ยินแม่เจ้าเว้าเมื่อวานนี่น่ะเพิ่นปัวฟรีเพิ่นอิตนเจ้า
อืม
แบบว่าปัวให้แล้วนี่แล้วแต่แม่เจ้าสิคิดเห็นได้ตักข้าวสารให้เพิ่นจักถ้วยจักใดเพิ่นก็ว่าไปบ่ได้เอาเงินนะแม่เว้าเมื่อวานนี่ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าทางเจ้านี่บ่ได้เอาเบอร์เพิ่นไว้
ที่ได้ เก่งให้ทั้งภาคอีกแล้ว
บ่เว้าเรื่องนั้นเราเว้าเรื่องนี้ก่อน
อืมเอานี่กันบ่
แม่น
บ่เรื่องหยัง
บ่ตัดตอน
มีสติมีสติ
แล้วนี่นะ
เราคุยเรื่องนี้ให้จบก่อน
มีสติมันต้องมีสติ
เราคือชื่อว่าแล้วแล้วเราคือเรา
เจ้าแหล้วเพิ่นยังบ่ทันมา
บ่แม่
มาคิวเราอ่ะ
เนาะจักเพิ่นสิเว้าจั่งใดเจ้าก็
เพิ่นบอกแม่เจ้าแล้วว่า เพิ่นสิเอาข้าวสารนำลำถ้วยแล้วแต่สิให้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสงสารเจ้า
เพิ่นทันได้มาเดะ เราทันได้เว้าปากต่อปากกับเพิ่นเดะ
คือว่าเนาะแม่น้องมะนาวนี่เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเอานำคนอื่นเนาะสามพันบาทเพิ่นก็คิดว่าแม่หมอนี่สิมาเอานำแม่น้องมะนาวนี่สามพันบาทคือกันกับคนอื่น
อืม อืม
แต่แท้จริงแล้วนี่ทางเบอร์โทรติดต่อเพิ่นก็บ่ได้เนาะ
อืม
ต้องรอเพิ่นติดต่อมาอย่างเดียว
ตอนแรก ตอนแรกๆข้อยคิดว่าเอาเบอร์เพิ่นไว้แท้จริงแม่นเอาเบอร์เจ้าของให้เพิ่นเนาะก็ยากแหละถ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่โทรมาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก่อนอยู่บ้านอะไรเก่า
คือ ฮะ
อะไรเก่า
หมอนะ
หมอน้ำบานน้ำก้อนนะนี่
น้ำอ้อยนี่
น้อยอืม
โอ้จักแต่เก่าเห็นเพิ่นขายอยู่ทัดโพ้นแต่เก่า
เพิ่นได้เว้าเรื่องหนึ่งบัดหลุดไปน้ำอ้อยน้ำตาลพู้น
แม่น เนาะ
เนาะ
เออ
โดยเนาะ
พี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ เป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
ก็ย่าเพิ่นได้เนาะ
แม่น
อืม
อืมเพิ่นเป็นคนแบบนี้
สิได้ถ้าว่าเรื่องนี้ผัดว่าหลุดไปใช้พุ่นน้ำตาลอยู่บ้านนาแดงพุ่น
<laughs> ถามอยู่ดีๆเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
สมองเชื่อมไปสมองลืมง่ายเลย
เออ
ตอนแรกเพิ่นยังว่าว่าให้เจ้าตั้งสติมีหยังก็ให้มีสติ
แม่น
เอาสติมาก่อน
สติได้บ่แม่นสตังค์เด้
อ่า เอาสติมาก่อนนะเจ้าน่ะสิควบคุมตัวเองได้แล้วก็
สติ
เว้าอีหยังมันก็ไปตามที่เฮาบอกเฮาสอน เขาว่าเจ้าคุมสติตัวเองบ่ได้นะเฮาเว้าแนวหนึ่งเจ้าเว้าไปแบบหนึ่งมันก็ไปคนละเรื่องเลยบัดนี้นะ
นี่แหละเนาะ คุมสติบ่ได้
อันนี้น่ะเพิ่นเอิ้นว่าเฮาคุมสติตัวเองบ่ได้แล้วก็บ่อยู่กับเนื้อกับตัว เฮาต้องคุมสติตัวเองเด้อล่ะเด้อเด้อคันเจ้าอยากดีอยากเซาเด้อ เออนั่นแหละ
คือชื่อบัวทองบ่
นั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า ที่แรกพี่น้องเอ้ย
มันยังบัวทอง
<laughs>
เนาะ
ไผชื่อบัวทอง
สว่างจังบ่อยากให้
ดู
โอ้ยข้อยชื่ออาเหมย
ถือสา น้องเพิ่น
มวยว่าเนี่ย
บ่ให้ถือกฎกฎไทยเพิ่นน่ะเนาะ
อืมชื่อข้อยชื่ออาเหมย
เออสิ่งที่เพิ่นเว้ามาก็อาจจะแบบ จริงบ่จริงเราก็บ่ฮู้แต่บ่ให้ถือท่าเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็
แม่น
ถือสาเพิ่นแม่น
เป็นแบบนี้เนาะ คือเราเว้าได้นี่เราบอกเพิ่นให้มีสติแต่ก็เพิ่นเว้าไปทางใหม่
มีสติอยู่
แม่น
เออเพราะว่าเพิ่นก็อาจจะคิดว่าบ่อยากให้เราบอกเพิ่นหั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่นบ่สามะนาว
อืม
เป็นหยังคือบ่อยากให้บอก
มีสติอยู่ รู้จักอยู่
จักแล้วเจ้าคือบ่ปฏิบัติตามแหละ
อืม
จักบัดเวลาถามมีแต่เปลี่ยนเรื่องบ่เปลี่ยนแหมเราต้องคุยเรื่องนั้นให้มันจบก่อน
ก็ บ่ต่อจ้ะ
จัง
เอ้า
<laughs> เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าต่อก็คือเราเว้านั่นแหละเนาะก็คือที่เอื้อยบอกว่านี่จื้ออยู่บ่
แต่งคำได้กินแล้วแต่เรายัง
บ่แม่นบ่เจ้าน่ะเป็นลูกเพิ่นน่ะเป็นแม่
อะไรยังคุยกัน
ก็คือเอื้อยน่ะว่าอยากให้เจ้าแต่งขันมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
คันหาบ่
ให้ขอขมาขอขมาแม่ที่ว่าอันที่ผ่านมาน้องเพิ่นตีแม่ตบแม่นั่นเด้
แม่น
อยู่บนรับช่างเห็นพูด
สิ่งใดบ่ดีเนาะ
เอ้า
บ่บ่บ่เว้าแบบนั้น
<laughs> แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงได้ล่ะแบบว่าการที่เอื้อยมาถ่ายทำเจ้านี่คือเอื้อยก็อยากมาบอกมาสอนให้โตเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนความคิด อ่าความเกลียดให้กลายเป็นความแพงหั้นนะ บ่เอาความเกลียดมาเป็นที่หนึ่งหั้นนะ เอาความฮักความแพงมาก่อนเข้าใจเนาะ
เข้าใจ เข้าใจ
เออนั่นแหละขอโทษ
เพราะว่าเคยไปบูดเพิ่นบอกอะไรเทื่ออยู่
เออ
อืม
เออนั่นแหละเราก็ต้องเก็บมาใส่ใจอันสิ่งที่เพิ่นบอกแนวดีๆเราก็ต้องใส่ใจหรือว่าพัฒนาตัวเองเนาะ
อืม
ถ้าแนวบ่ดีก็ลืมมันไปก็ได้บ่ต้องจื้อตัวน่ะ
เออ แม่นอันที่เจ้าว่าว่า
ชีวิตเราสิมีความสุข
อันที่เจ้าว่าว่าแม่เครียดให้เจ้านี่ก็คืออ่าตัวนี้ก็ให้ตัดไปเนาะเอาความดีที่แม่ดูแล
ค่ะแม่น อืม
เอาแว่นมาเนี่ยเจ็บเขียวเลยมันเขียวผูกไหม
เจ้า
นั่นแล้วสาวไลเจ้า
<laughs> เออ
ไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
ไปบ่เป็นละอืม
บ่แม่นแขวแมงบ่
เขียวปลูกใหม่นะเขียวพวกปลูกใหม่
เดี๋ยวผมไม่
โอ้ยเพิ่นยังบ่ใหญ่เขี้ยวเพิ่นปรุงนำตลอดบัดเฮานี่มีแต่สิล้นเด้เฮานี่
พี่น้องเอ้ยเนาะที่แรกครับสาวไลเพิ่นก็บอกต่อน้องเพิ่นอยู่เนาะ
โดย เออ
แว่นแว่นนะ
เออก็คือสิแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผมก็แชร์แว่นรับตาผมก็เจผม
โอ้ย
โอ
อืม้เพิ่นไปเอาให้ก็ได้
ยคนเฮามันก็
พับตาแล้วเนาะ
เออ
เออสิบ่พับตาบ่ฉันตาสิบ่แห้งบ่
คนบ่ตายก็พับได้เนาะเสตาค้างตลอด
โดย
กระพริบตาได้แล้ว
ก็ คือเว้าเลยเนาะเฮาก็บอกน้องซ้ำที่เฮาบอกได้เนาะ
แม่น
คำสิเว้าแบบเร่งรัดแบบให้อีดีเราก็ย้านเพิ่นเกิดความเครียดขึ้นมาหั้นนะ
แม่น
เนาะ มาแต่ละเทื่อยึงตะเวน
หนามันสิเกี่ยงขี้ก้อยแล้ว
โอ้
แบบยืบยีดอยู่
ยเชื่อมันร้อนเนาะ
ฉันนี่ได้เอาฉันได้ฉันปนอกปนาเฮา
อืม
เยียบยีด
ล่างอยู่บ่ซั่นน่ะ
โดยโดย
ล่างอยู่ มันเป็นฝนโป่ง
อืม เนาะ
โป่งทำไมฝนลง
อย่าดอกเกี้ยงอยู่
เช็ดตามอยู่บ่นี่เช็ดตามอยู่บ่ที่เอ้ยบอกนี่อย่าเปลี่ยนเรื่องนะเฮ้ย
แม่นแม่น
ไปคำเฮ็ดแล้วเอ้ยสิลงไปอ่าเอาดอกไม้กับขันห้า
เทื่อดีจะเทื่อเศร้าเนาะ
มีบ่
แม่นแม่นแม่น
แล้วแม่ลงไปเอาไป
เด้อเอ้ยเนาะ
สบายด
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ
ี
ว่าจังไดแม่หมอสิมา
จั่งใด
เพิ่นยังบ่มาบ่
อ่า
จ้าบ่ได้เอาเบอร์โทรแล้วเราเอาเบอร์โทรหลานไป
โอ้ยเนาะ
ถ้าเราโทรมาพุ่นแหละ
ก้อยเก้อได้เนาะซื้อสิ้นหมูยังไว้ถ่า
อืม
ยังบ่ได้ชื่อ
อันยังบ่ทันซื้อ
เออใครอยู่ชากันชื่อเดี๋ยวบ่แห้งได้สิหนาวเนาะ
ยังยังบ่ได้ซื้อเนาะ
บ่ได้ชื่อ
ค่าสมมุติ
เอาแน่ป่าเขาก็มี
ค่าสมมุติว่าบัตรเพิ่นมาได้ซะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องมะนาว
แม่นอยู่จะเทื่อชื่อหลายเด้จ้ะ
โอ้ยโตกันเนาะอ้อยหัว
บ่ทางแม่
เนาะ
บ่นี่
ค่าสมมุติว่าเพิ่นมาได้สิทันบ่แหละ
บ่ทันเนาะคันมามื้อนี้น่ะเนาะคัน
ต้องเป็นมือใหม่แล้วเนาะ
เป็นมือใหม่แหนะ
อ
ยันบ่มาดอกื
ม
ผมบ่โทร
คันบ่มาถ้าเพิ่นมาเพิ่นมาแล้ว
ข้อยเดาคิดว่าซุมเจ้าติดต่อเอาเบอร์เพิ่นบ่แม่นมีแต่ให้เพิ่นเอาเบอร์คันว่าเพิ่น
บ่ตะกี้ว่าเราอัน
ลืม
กี้ว่าเราเขียนให้อีอ้อนสิดอกมื้อนั้นได้มันไม่เราเราเอาอีอ้อนเมื่อ
โอ้
ตาย
บัตรบัตรทางเฮาอัน
ยนางอ่อนเพิ่นเนาะ
สิติดต่อได้ยากเนาะ
แม่ อืมคือป้านี่ก็บ่จักว่าเนาะไป กี้ว่าเราเขียนให้ร้านของเราจีเจียมามาเบอร์เจ้าเบอร์
แม่หมอเพิ่นเอาของ ร้านเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ติดต่อมาบัดนี้
โอ้ยร้าน
น้องมะนาว ขอขมาแม่เนาะแม่นบ่
อืม
อืม
เคยลืมเคยเว้าถึงภาษาอะไร
แม่น ให้เพิ่นแต่งขันห้าขอขมาแม่
เพราะว่าเอฟ ซีหลาย
หลายๆคนเนี่ยบอกเนาะ
แม่น
อยากรู้เนาะ
ก็มี เอฟ ซี หลายคนบอกแนะนำมาเนาะเฮ็ดไป
จะเทื่อดีจะเทื่อเศร้าเนาะ
อืม
เราก็เอาดอกไม้ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อยก็มีเอฟซีหลายคนได้เพิ่นว่าว่า
สงสารน้องก็ได้เนาะ หอนฉันอยู่ในเฮือนนี่
เอาละไพ่กันว่าเช่าที่ว่าชื่อโฉมหันจีนเนี่ยป้ามาตอนแดงออกนอกตอน
อ่าให้ อื
อันตอนเช้าแล้วออกนอกตอนแดงเขาก็ในมันยากแล้วลำบากอีกเนาะ
ม
ยากผู้เสียเขาออกเนาะ
เอาเอาเขาเอาเขา
บ่ต้องอันมีสองอันเนาะ
ยาวก็สิปวดหัวเจ้าตะกี้
บ่ต้องมีสองอันตัวหนึ่งอยู่นอกตัวหนึ่งอยู่ในเด้
ยาวหลายก็ได้
เอาบัดนี้ไปแต่งแล้วเลย ขอขมาว่าจะดีเด้อ
เออขอโทษขออภัยนะใช่ไหม
ถ้าจับจุตี
ผิดอะไรขอโทษขออภัย
นั่งถ้าก่อนเอ้ยบอก
นี่ไม่บัวก็เป็น
เออจะก็ว่าไปเออแม่ก็บ่โกรธบ่
หากเลย
โดยโดยอ่าก็บ่โกรธบ่หยังดอกเนาะ
หยังดอกให้ลูกดีเช้าซาบัดนี้บ่ให้มีบาปมีกรรมเจ้าสิเออ
เออแม่ที่ห้องวันนี้
โดย
ในห้องผมใช่ไหม
อืม
มีแต่เจ้าว่าเออบ่ให้มีบาปมีกรรมแน่ลูกเฮ็ดหยังกะ
อืมเนาะ
อืม
ก็ถือว่าลูกให้เนาะแบบเฮ็ดไปแบบบ่ฮู้โตเนาะ
ไม่ข่าวได้
ไว้ใจก็ได้ดอก
อืมโดยโดย
แต่ก็พอได้เองบ่
อืม
อืมเว้าก็เพิ่น่แต่งขาได้เด้
มีแต
มีแต่ว่าว่าเอ้ย
ว่าบ่เป็นก็
อืม
เพิ่นยังน้อยบ่บ่ถือโทษ
ดีเจ้าอยู่ดอกเออ
กันหาชีคู่
โกรธภัยเพิ่น
โดยยับมาใกล้กันพี่ยับมาพี่ยับมาใกล้พี่ป้า
มาแต่ง
ว่าการหาบัญชีคู่
กันหาชีคู่
จังแล้วมีเทียนอยู่น่ะ
เอ้าสาวไร่สี่คู่ว่าซะ
โอ้ยชาวไร่เจ้านับ
เออเอาข่อยว่าหาแล้วยังอยู่พุ่นคู่หนึงโน่นน่ะ
เจ้านับบ่นั่นบ่ โอ้ยเฉพาะแม่แล้วจักว่าบ่ออกดอกอันนี้
เนาะเอออย่าดอกอย่าดอก
คันหาเป็นคันที่
เดี๋ยวเราแม่เนาะ
เออ ได้อยู่
ตามพูดเนาะครับ
โอ้ยเนาะ
สร้างว่าเนาะเจ้าได้
สี่บ่
หนึ่งสองสาม
สี่บ่
ขันซี่ซะเนาะ
คู่ชีพ
โอ้ยสาวไร่เนาะ
สี่ครึ่งบ่
สามคู่
เอา เอาสี่ครึ่งบ่เพราะว่า
หมอชีเนาะ
เพิ่นแน่เพิ่นตารักเด้
แม่ก็ยังเว้าบ่เป็นเนาะ
สามคู่คู่ชี
อือเดี๋ยวบ่เป็นบ่เป็น
หนึ่งหนึ่ง
เออเออเออยังมาใกล้กันนี่แม่
สามหาจ้ะเอาโลดมื้อนี้
สามหา
ฮะ ก็
ตีเป็นเลขแล้วบัดนี้เนาะ
จะไว้สาม
อ่าตีเป็นเลขแล้วบัดนี้
จะหอมมาถึงหมออีก
โอ้โหอบเอาเด้
อืมโดยโดย
สังกะสีแห้ง
เฮ็ดไปได้บัดนี้กอดแม่แน่บัดนี้ขอขมาแล้วก็กอดแน่
อืมให้ดีให้เศร้าดีเจ้าชายน้องมะนาวเอ้ยบัดนี้เนาะ
เอ อ กอด แพงแม่บัดนี้ หอม
โอ้ยบ่กล้าเลย
เอ้ยยาเพิ่นเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมบ่กล้าแม่ตัวเองก็บ่กล้าหอมแก้มบัดนี้เฮาแพง
บ่ แต่ข่อยก็ยังบ่กล้าข่อย
บ่เออบ่กล้าบ่โอ้
ว่าแต่น้องมะนาวเด้
หอมได้ข่อยแม่ข่อย
ยหอมบ่ได้ข่อยแม่ข่อย
หอมข่อยหอม
เออชมพู่ได้เจ้าหอมบ่
เนาะแม่กับลูกความแบบ
หอมข่อยหอมแม่
อ่าในระหว่างแบบว่าแม่กับลูกแสดงความรักต่อกันแบบว่าเฮายอมผิดยอมแม่นจังซี่นะแต่ผู้ลางคนก็อาจสิบ่กล้าแสดงออกแต่ก็แบ่งปันความรักอยู่เนาะ
แม่น ฮักเพลงอยู่แต่ว่าบ่กล้าก็มี
ก็คือแม่เราเนี่ยเรารักลูกเราอยู่แต่เราสิบ่แสดงออกให้ทางอ่าคนได้ฮู้หั้นนะ
เพราะว่าเพิ่นแสดงต่อการกระทำการปฏิบัติบางคนนี่บ่
แค่
โดย
แม่นว่าสิฮักกันได้กอดกันเนาะ
พี่ใหญ่ใช่ไหม
ตัวกินหลายเลย
อ้าวเฮ้ย
แค่พี่ใหญ่
จักจะอยู่ของเก่าแล้ว
เลือดลงแข้งบ่
เออกินข้าวกินน้ำบ่ได้ไปใช่กะ
อืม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  อาจสิเกี่ยวกับอ่าเฮ็ดทั้งแม่น้องมะนาวเพิ่นได้ฟังว่านี่เพิ่นว่าทั้งหมอว่าสิมาเฮ็ดตัดเกี่ยวกับทั้งผีทั้งสางเนาะ
อืม
อ่ามื้อนี้
เฒ่าเลยเนาะมันก็พอที่ได้ความ
ปัญหามื้อนี้ก็คือ
เออไปบอกอะไรพ่อเท่านั้น
ยังบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มา
อืมเรายังบ่ได้มามื้อนี้ก็ถือว่ารอเพิ่นโทรมาอย่างเดียวเนาะแม่เนาะอื
ตาแบบว่า
ม
มีแต่ของเงินนำผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
เรา
เอาโอ้ยยังมัน
บ่เฮ็ดหยังนะ
ของเงินไว้ดินบุญ
ค่ะ
ขอขึ้นไปดินบุญ
เดือนสามเดือนสามไม่สามคำนี่
เออเอ้
บัดเราเบิ่งแม่นเมียไทเรื่องชีนั่นตะกี้แล้วว่าบ่ได้เอาหยังทายให้เราละเท่าไหร่ก็เอาก่อนว่า
ยเนาะ อ่าๆโดย
บ่ได้ปานนวลว่าโอ๊ยเราเบิ่งเมียจังสีเบิ่งเนี่ยเอาเงินได้สามพันบาทว่า
อืม
อืมแต่ว่าเพิ่
ตะกี้ว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวบอกคือคือ
นเว้าคือ
ก็เอา
เนาะ
ซื่อติ
กี่ว่าว่าเท่าไรก็เอาบัดมาเฮ็ดแบบตัดตัดเป็นทางการเนี่ยเฮ็ดอย่างเรียบร้อย
ก็คือคืออะไรนะคือคืออะไร
เอาเมียเราดินชาไปกายนี่เนาะ
แล้วเอาเงินเงินสามพันเนาะ
เมียดินชาไปกายนี่ตัดวิทย์ดิ
อื
ผัวได้หญิงเช้า
ม
เออ
อืม
ดูว่าเมียดินชา
อืม อืมเป็นว่าแห้งอยู่เลย
โอ้ยบ่ตีปาน
พอพี่
ซ้ำกันแล้วเนาะ
ใดเนาะลงหน้าลงหลังเลยเออตีไผเลย
เอ้ ยก็บ่ติแหละเนาะประกาศดกหน้าลงลังนะเพื่อนพี่น้องเอ้ยลงลงลืมแล้วบัดนี้
เมียเราหลินเช้าอ่ะเนาะ
อืม
ผัวเรา
มันเป็นเพชแชมป์นะเฉยจะเนาะ
ดินเช้าผัวเมียเราดินเช้า
บ่แม่น
ที่เพชแชมป์แต่คักแต่
หักบ่
เด็กคุมตา
เอาบ่คันเอาให้นี่
แจ้งครับบอกให้เพตา
เอาแล้วเสือนุ่งเลยเนาะอืม
เนี่ยจะนุ่ง
อืม
เอาอย่าว่าเจ้าอยากได้
ของเจ้าได้จ้ะ
เจ้าอยากได้สิให้เจ้า
นุ่งให้ผัวจะแย่งว่าสิ
สีชมบ่
เลงครับ
<laughs> แพ้แพ้ตาบ่
ผูกเพื่อนครับ
อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อให้แม่กินน้ำไม่ได้น้ำอ้อยเอ้ยมาให้กินน้ำตาลนะแบ่ง
ม่วนบ่เลย
กิน
ปันกัน
พักแรกเฉียวไปตัด
คนเดียวก็เจ็บคอแล้วเนาะ
อืม
เฉียวไปตัดเฉียว
โอ้ย
โอ้ย
บุญเส้นเสีย
ไปสั่งเสือไปตัดใช้ยาม
นุ่งยาก
ฮ้อนแท้อู้ยฮ้อนแท้มื้อนี้
นี้มันฮ้อน
ใช้ย่ำไปบุญไปบุญใช้ย่ำไปบุญไปชินนะ
ใส่แล้วมันอึดอัด บ่มันอึดอัดเสื้อยืดเราธรรมดาใส่ง่าย
ยามมือใส่บาทเนาะ มือนี่ก็ชินน้อยนะมือนี่
ข้อยเราบ่ใส่ข้อยเสื้อแพรตัดนะมันอึดอัด
มือนี่มันชินน้อย
เบ่งเอ็งเล่งปานว่างูกินเขียดโอ้ยใส่สะออนคนใส่เสื้อแพรตัดนะ
ใกล้แล้วใกล้บุญแล้ว
อืมมื้อนี้มีไผในมหาลัยบ่
บ่ได้มาห่างๆไปเลย
อ่างไปเลย
อืม
อืม
เป็นเป็นเป็นสร้างมาคือว่าใหญ่คือเวียมาหา
ไผสิไปสั่ง
ไผสิสร้างเจ้ามีแต่คนแพงเจ้า
เพิ่นมีเวียกไปบ่อนอื่นเด้
มีเวียกเด้ไผก็มีเวียกแล้วใช่มาถ่ายแต่โตนว่าสมันเวียกอื่นมันก็ปะแล้วเว้า
บ่แม่นอันนั้นแบบคนอันเขาว่าตะกี้ตัวตัวเขียนคือลายเขียนยาได้แบบ บ่ค่อยมีนะ
อ
อืม
เพิ่นมีเวียกมีงานเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้ามาเนาะ
ืม อืม
ปลูกม่วงแตง
โดย โอ้เวียกเบิดแล้วอ่ะ
พักคนหยาเพิ่นแล้วถือว่า
อืมไปก็มีเวียกมีงานแล้วอ่ะ
อืม
แต่เองก็ยังมีเวียกคือกันแน่นี่ก็ก็เลยมื้อนี้ก็สิลงมาก็แล้วว่ากับตรงวานนี่เด้ว่าสิแต่งขันให้โตขมาแม่ ลงมาว่าย่านโตบ่เฮ็ดโดดมาเว้าโตเฮ็ดอีดีโดดเฮ็ดก็จะได้ไปผิดไปถูกจังได๋น่ะ
อืม
อืม
สี่ครึ่งบ่
สามคู่นึง
สามคู่สามคู่คู่ชีได้เด่มเดียว
อะไรเพิ่นก็ฟังแฮงเนาะ
เทียน เทียนเบิดบ่หรือว่าจั่งใดสาวไล
เฮียเทียนเบิดได้
ฟัง
ผู้จับได้เนาะ
โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์ว่าเฮ็ดให้แม่กับลูกเพิ่นขอขมาดีๆบัดแฮ่งเทียนบ่ครบขันห้าเนาะ
อ่า โอ้ยอุตส่าห์กะ อ่า ว่าสิเฮ็ดดีๆได้ได้
โอ้ยเนาะ
มันโดดบ่ครบซะบัดนี้เนาะก็บ่เป็นหยังดอกไม้คู่อยู่ได้ดอกไม้น่ะครบอยู่ดอกไม้
เนี่ยดอกใดก็ครบอยู่ดอก
อืมนี่ใดก็ย่าดอกเพิ่นขอขมาแล้วได้กอดแพงกันข้างแน่เลย อืม บ่เครียดบ่ฮ้ายเด้อบัดเด้อ ก่อนสิเฮ็ดหยังก็มีสติได้อบัดนี้เด้อ อ่าแบบประเภทแบบเฮาไปหยิบของเพิ่นคือกัน คำเฮาสิเอาหยังน่ะก็เฮาก็ต้องมีสติเฮาต้องคิดว่าเออคำเฮาเป็นคนก็อ่าเล็กอ่า ลักลักของเพิ่นนี่เนาะ
อืม
เฮาก็ต้องคิดโอ้ยคำเป็นคนขี้ลักขี้เด้มนี่บ่ดีเด้เฮาก็ต้องคิดเอาตัวนี้มาก่อนเด้อ แม่นบ่เอ่ยบ่อืมเฮาก็บอกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละน้องเพิ่นก็
ท่านเพิ่นสิฟังเนาะ
อ่าหากแต่คือว่าแหละค่ะเฮาบอกไปว่านี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบเคร่งเครียดเนาะบ่เป็นตัวของตัวเองแม่นบ่
ได้ยินอยู่บ่เอ่ยบอกนะ
อืม
แม่นบ่ที่ว่าเฮาบอกสอนเจ้านี่นะ แบบทำให้เจ้าเครียดบ่ด้วยได้
เวลาเอื้อยบอกเอื้อยสอนอยากฮ้ายอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้อยากให้ อืมหากแต่คือคือเห็นหน้าว่าซั่นซะคือบ่ยิ้มยิ้มเด้
แต่ว่ายังบ่ได้กินข้าวจ้าแล้วก็ยิ้มบ่ออกแล้ว
เอ
ตอน้เที่ยงยังไม่ได้
เนาะ
ยเด้อเด้อ
กินนะมื้อนี้
ฮะ
อ่า
ตอนเที่ยงยังบ่ได้กินอืม
เที่ยงไม่กิน
พอแล้วจะยิ้มบ่ออกแล้วจ้ะ
กินกินข้าวยังซะ
เฮ็ดเฮ็ดยังเขาหนึ่งว่าเฮ็ดทอดว่าเฮ็ดแดง
ทอดยังอะน่ะ
เฮ็ดนะหมอยังเก่งอยู่
โอ้เฮ็ดนางผ้าบ่
กินกินนี่กับข้าวผัดกองใหญ่อยู่บ่ใหญ่ติ
เออโอ้
กินหลายกินหลายแล้วแข้งจั่งใหญ่น่ะบ่กินหลายกินเป็นเวลา
ผมป้ามาก็ผัดกอง
พอแล้ว จะหน่อยสิลงพุงหั่น
โดยโดยเนาะ อ้าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยคือว่าแล้วเราก็กินข้าวแซ่บเนาะกินข้าวแซ่บแล้วก็หาวกินยาแล้วก็นอน เบิดหันก็แข้งขาใหญ่อ้วนได้บัด
บ่ตีเราเนาะ
หาวแม่ก็หาวลูกก็หาว
หาหาทะลุถึงแม่บัดนี้ได้
รับเวลาเดียวกันได้บัดนี้เนาะ
บาย
เอาเอาซะ
เออ
อาๆสิบ่รบกวนเพิ่นแหละเนาะ
ให้เพิ่นนอนซะเนาะอืมก็สิได้เมื่อให้เพิ่นนอนก่อนเด้อซะเด้อ
ให้เพิ่นนอนซะพักผ่อนบัดนี้เนาะ สบาย
สบายด
โดยสบายด
ดีทั้งเอื้อยทั้งแม่อันน้องี
ี
อ่าเฮาก็ได้ขอตัว
มะนาวเนาะ
พัก
เมื่อก่อน
แต่ว่าสิ
ผ่อนบัดนี้
ซะเนาะ
มาเบิ่งแม่
เนาะ
แม่นพักผ่อนก่อน
หมอหั่นนะก็เลยแม่หมอบ่ได้
เนาะพี่น้องทางสาวหลายสิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะก็คือทางมาหาน้องเต้าเพิ่นมื้อนี้เนาะทางน้องเพิ่นก็ได้ขอขมาลาโทษแม่เพิ่นแล้วเนาะก็คือ หมอที่ว่าจะมาก็ยังบ่มาเนาะพี่น้องจักเป็นจั่งใดเนาะบ่รู้ว่าสิเพิ่นสิติดต่อมาหรือบ่เนาะหรือว่าเพิ่นลืมบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่า ทางแม่น้องมะนาวนี่ก็ลืมเอาเบอร์เพิ่นไว้เนาะเป็นจั่งใดก็ยังบ่รู้เนาะพี่น้องก็ติดตามตอนต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี